เดี๋ยวก่อนจะไปที่ ทรู-ดีแทค นะคะ เดี๋ยวขอไปที่อุ้งอิงนิดหนึ่งวันนี้อุ้งอิงก็เจอนักข่าวนะ ไปเปิดงาน Soft
ซอฟต์พาวเวอร์ เอาอีกแล้วเหรอ
Power อ๋อใช่ใช่ใช่ก็มีงานเดียวที่เขาต้องทำคุณพี่
เฮ้ย
ให้เขาทำอะไรอะ Hard Power ไง
ไป กวาดลานวัดกวาดถนนลอกสติกเกอร์ตามนี่ลอกใบปลิวตามนี่กับเสา
โอ้ยบุญไม่ต้องทำแล้วทุกวันนี้ก็
ไปถอดตะปูตามต้นมะขามก็ได้นี่
ไม่ต้องทำแล้วบุญทุกวันนี้ก็กินไม่หมดแล้วที่มีอยู่อ่ะบุญนำกำแต่งทั้งนั้น
อันนี้อะไรซอฟต์พาวเวอร์มัน
ฮะ จะได้เป็นนายกแล้วเนี่ย
ทำไมมัน soft brain กันนี้มันไม่ไหว
ไปเปิดงานที่หอศิลป์ก็ถูกสังคมถูกนักข่าวถามเรื่องกระแสสังคมกดดันว่าทักษิณเนี่ยตกลง
เออ
พักรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจไม่ได้ถูกคุมขังใกล้ครบ120 วัน
เออเออ
เจ้าตัวก็บอกว่าไม่รู้จะชี้แจงยังไงดี นักข่าวช่วยคิดหน่อยแต่อิงก็ได้แต่ให้กำลังใจตัวเองและครอบครัวแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันจะทำยังไง
เขาถามคุณในฐานะหัวหน้าพรรคเพื่อไทย
เออ
ว่ามีปัญหาเรื่องความน่าเชื่อถือของกระบวนการยุติธรรมของประเทศนี้
เออใช่ใช่
นะความน่าเชื่อถือของประเทศไทยคุณความเห็นยังไงไม่ทราบเพราะคุณจะเป็นนายกไม่ใช่เหรอ
จะเป็นนายกก็ต้องแสดงวิสัยทัศน์นะ
แล้วคุณ มองยังไงบ้างเรื่องปัญหาอย่างนี้ความน่าเชื่อถือเรื่องระบบนิติรัฐธรรมของไทยเนี่ย
เออ
คุณมีความเห็นว่ายังไง
เออเออ
ถามอย่างนี้สิให้ก็ตอบมา
เออ
ให้เห็นชาญฉลาดความชาญฉลาดด้วย
ได้โชว์หน่อยใช่ไหม
ใช่
เออมีไหม
แต่มาตอบว่าให้หนูตอบว่ายังไงเลยคะ
เอ อ
This is the government คือรัฐบาลสว and I think this is something like this นะคือสวรัฐบาล think something like this มันไม่ใช
เออ่ไม่ได้นะไม่ได้เออเออ
คุณต้องแสดงวิสัยทัศน์
ไม่
ไม่ทัศนวิสัย
ไม่ เออ
คนละอย่างกัน
เออคนละอย่างต่างกันยังไง
ไม่พูดเรื่องทัศนวิสัยไม่เกี่ยวนี่พูดเรื่องวิสัยทัศน์
เออ คือทัศนวิสัยมีทั้งดีและไม่ดีใช่ไหมเออแต่วิสัยทัศน์นี่มันจะโชว์ความชาญฉลาดเออ
ใช่ ต้องโชว์ว่าอันนี้คุณ เป็น natural stupidity
เออ
หรือ artificial intelligence เนี่ย
เออเออขนาดนั้นเลยเหรอ
ความโง่โดยธรรมชาติหรือว่า ความฉลาดเทียมเนี่ย
เออฉลาดโอ้
เอ้า
ฉลาดเทียโถคุณพี่
artificial intelligence AI คือฉลาดเทียมไง
น้องก็นึกว่าจะแปลว่า AI นะเออนะชาญฉลาดปราดเปรื่อง ฉลาดเทียม
มันไม่ปัญญาประดิษฐ์มัน artificial แปลว่าเทียม
เออเทียมเทียมเออ
ของเทียมของไม่แท้ก็คือความฉลาดเทียม
เออ แต่ความหมายคือในไทยๆนี่มันได้สองอย่างเลยนะ ฉลาดเทียมมันดูไม่ค่อย <laughs> มันดูไม่ค่อยฉลาด
artificial แปลว่าเทียม
เออ
คือของไม่แท้แต่ที่เขามาเรียกว่าปัญญาประดิษฐ์ทำไมอ่ะ
เออเออ แต่ว่าเวลาความว่า AI มันปัดเปลืองไงปัดเปลืองใช่ไหม
ฉลาดเทียมต้องแปลพูดภาษาไทย
ถ้าบอกฉลาดเทียมจะเจ๊งเลย <laughs> โถ
คือโง่ตามธรรมชาติเนี่ย
โอ้โง่ตาม
โง่ตามธรรมโง่โดยธรรมชาติ
โง่ตามธรรมชาติก็ไปอีก เออ
ฉลาดเทียม
เออนะ
เป็นอย่างนี้
เออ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 อ่ะ
ตอนนี้ในโลกเรามีพูดอยู่สองเรื่องนี้แหละคือโง่โดยธรรมชาติหรือฉลาดเทียม
โง่โดยธรรมชาติหรือฉลาดเทียม
natural stupidity หรือว่า artificial intelligence เนี่ย
อื้อหือ มันไม่ฉลาดทั้งคู่ <laughs> โอ๊ยปวดหัวเอาไปดูเรื่องของกรณี True d t a c ที่ถูกนักข่าวเอาไปพาดหัวว่ากสทช.ซึ่งเป็นหน่วยงานตรวจสอบนะ ป้อง
ในนั้นเขามีความเห็นแยกกันไม่ลงรอยเท่าไหร่นะ
ไม่หรอกเขาแตกกันก็เป็นสองฝั่งไงเขามาจากหลายลุงไงเขามาจากหลายลุงใช่ไหม
แต่กัน ใช่
แล้วกสทช.วันนี้คือนักข่าวเขาร้องไปเยอะว่าหลังจากที่มีการควบรวมไปแล้วเนี่ยมันมีข้อร้องเรียนเกี่ยวกับคุณภาพสัญญาณที่เอาเปรียบผู้บริโภครวมไปถึงแพ็กเกจที่แบบว่ามีการไปปรับแพ็กเกจราคาถูกหาไม่เจอ มีแต่แพงๆ
ไม่มีไม่มีมีคุณคิดดูตอนที่เขา ทำไอ้ธุรกิจเคเบิลใช่ไหมเขาบอกขอให้มีโฆษณาเพราะว่า
อืม
ขอให้มีโฆษณาเพราะรายได้เขาน้อยเขาขาดทุนใช่ไหม
อืม
พอโฆษณาปุ๊บได้ปุ๊บแล้วนี่นะ
อืม
ไอ้ช่องที่เคยมีนะ
อืม
ที่แพงๆเขาไม่มีแล้วนะหมดแล้วนะ
เออ
HBO Cinemax พวกนี้เขาไม่มีแล้วนะ
พี่อย่าบอกว่าพี่ยังเป็นสมาชิกอยู่นะ
เป็นที่
เออเออ
คือหนังวนมานะสมัยพระเจ้าเหานุ่งเกงสามส่วนอ่ะ นุ่งเกงหูรูดอ่ะ
เออเออเออ
ฉายซ้ำๆซากๆนั่นนะ
เออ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 
เฮ้ย คุณต้องรู้จักความอายบ้างนะเว้ย
เออเออ
คุณรวยด้วยวิธีนี้เหรอเนี่ย
ไม่ได้นะไม่ได้มัน
เอาเปรียบผู้บริโภคตลอดเวลาเงี้ยเหรอ
ใช่ คือเขาหันไปดู Netflix กันหมดแล้วยังมานั่งดู
รวยหมูเถื่อน Netflix ผมก็
เออ
มีทุกอย่างที่บ้านอ่ะ
อ๋อยัง
ยกเว้นเงิน
<laughs> อ๋อเออเออเออ
มีหมดอ่ะ
อ๋อเออยังมีสมาชิกอยู่เนาะ
มีเดือนหลายพันอ่ะมี
เพราะเดี๋ยวนี้สารคดีมันก็มีตามไอ้ใน Netflix มันก็มีสารคดีหมดแล้ว
คือเราอยากทำอะไรคือที่จริง มีเคเบิลเถื่อนก็มีแต่เราพวก
อืมอืม
ทำตามกฎหมายไง
ทำตามกฎหมายเออ
เรากลัวเขาถ้าเกิดเราเลิกสมาชิกเขาจะเอาเงินที่ไหนซื้อข้าวกิน
ห่วงเจ้าสัว <laughs> ห่วงเจ้าสัวเหรอคุณพี่
เกิดเขาเกิดยากจนลงอ่ะเดือนหลายพันนะ
เดี๋ยวเขาตกอะไรเขาตกอันดับเหรอ
อ๋อใช่แล้วตื่นเช้ามา
เออ
มากินข้าวต้มกับกรวด ขวดอะไร ทอดกับเกลือยังไม่ไหวนะ
เออสงสารเขาเลยใช่ไหม
ใช่ไม่ได
ทุกวันนี้ก็อันดับหุ้นก็ไม่ถืออยู่นะ
้
<laughs> ไม่ถึง
ใช่ใช่ไม่ได้หรอก
ท็อป 10 อยู่แล้วนะ
ทุกวันนี้ก็สั่งไก่จากออสเตรเลียมากินอยู่แล้วนี่
<laughs>
ฮะ
ล่าสุดก็ตกลงทางด้านของคุณไตรรัตน์วิริยะสิริกุลรองเลขาธิการรักษาการเลขาธิการกสทช.บอกว่าจากการไปตรวจสอบนะที่ถูกร้องเข้ามาว่าพอควบรวมแล้ว True d t r a c เนี่ยมีปัญหาเรื่องของการปฏิบัติตามข้อกฎหมายและเงื่อนไข เขาบอกว่าไม่ใช่หรอกมันปัญหามันอยู่ที่การสื่อสารนะ ปัญหาเกิดจากอาจจะเกิดการสื่อสารที่ออกไปยังสาธารณะแล้วทำให้คนเข้าใจผิดอ้างอย่างนี้คือนักข่าวเนี่ยเขาบอกว่า นักข่าวเขาบอกว่าผู้บริโภคเขาฟ้องมาเขาร้องเรียนมาว่าพอควบรวมแล้วมีการไปลดเสาสัญญาณทำให้สัญญาณอ่อนเหลือขีดเดียวอะไรอย่างเงี้ย
จริงเปล่า
จริงๆ
ทำไมเอาเปรียบผู้บริโภคเนี่ย
มีคนร้อง
อันนี้ก็ประเภทอมาหาอภิหาตามนิรันดร์การเหมือนกันนะ
เขาก็บอกว่ามันไม่ใช่อย่างนั้นเขาบอกว่าเนี่ยประชาชนเกิดความสับสนเข้าใจผิดคือที่ไปเข้าใจว่ามีการลดเสาสัญญาณทำให้คุณภาพสัญญาณแย่เนี่ยทรูได้ชี้แจงกับกสทช.ประเด็นดังกล่าวบอกว่าหลังรวมธุรกิจได้ทำการโยกย้าย cell site ก็คือสถานีสารไปในจุดที่สัญญาณดีกว่า ย้ายไม่ใช่ลด <laughs> เขาว่างั้นเขาว่าอย่างนั้น
พูดฟังแล้วดูดีนะ
ฟังดูดียืนยันว่าคุณภาพการส่งสัญญาณยังคงเดิมแต่ทางกส
คือไม่ดีเขาไม่ดีขึ้นถึงงั้นคือคงเดิมคือไม่ดีขึ้น
คงเดิมแปลว่าไม่ดีขึ้น
เออ
จะพยายามบอกว่าดีอยู่แล้วอะไรอย่างนี้นะ
เออใช่ใช่ใช่
แล้วก็กสทช.ก็ได้มีการตำหนิทรูไปแล้วเกี่ยวกับการยุบรวมเสาสัญญาณหรือว่าโยกย้าย
คุณตำหนิทรูตำหนิใครไม่ทราบ
ฮะ
ถามสิตำหนิใครไม่ทราบ
ตำหนิให้ดูหน่อย
ตามชื่อบุคคลที่ถูกตำหนิมาหน่อยฟังว่าเป็นใคร
ใครนะ
เออ
ได้ตำหนิเจ้าสัวไปแล้วเหรอหรือว่าไง
คุณตำหนินิติบุคคลมีเขามีชีวิตจิตใจเลยเนี่ยเขาเป็น artificial intelligence
<laughs> เขาก็บอกว่าเขาได้มีการตำหนิไปแล้วว่าถ้าเกิดยุบเสาสัญญาณหรือว่าโยกย้ายเนี่ยต้องแจ้งผู้บริโภคทราบก่อน
เออ
แล้วก็มีเรื่องของกรณีประเด็นแพ็กเกจก็บอกว่าแม้พอควบรวมอ่ะไอ้แพ็กเกจ299สำหรับคนไม่มีตังค์อ่ะมันหายไปเลยนะนี่เดี๋ยวนะมีนะ
จริงเปล่า
มีคนบอกว่าแพ็กเกจ299เคยใช้อยู่เท่านี้ปัจจุบันไม่มีแล้วถูกปรับราคาให้สูงขึ้น
การแข่งขันลดน้อยลงไง
ก็นี่เขาพูดงี้บอกว่าเนี่ยได้มีการสอบถามไปประเด็นแพ็กเกจราคา299และมีแพ็กเกจอื่นที่หายไปก็ยืนยันว่าปัจจุบันยังมีให้บริการอยู่แต่เมื่อครบกำหนดใช้30วันแพ็กเกจจะหมดอายุผู้ให้บริการจะให้ผู้บริโภคเลือกว่าจะต่อแพ็กเกจเดิมหรือใช้แพ็กเกจใหม่ไม่ได้มีการบังคับการเลือกเขาก็บอกว่าไอ้กรณีแพ็กเกจดังกล่าวเนี่ยแต่ถ้าไม่ถามก็จะไม่ได้แนะนำหรือไม่ได้บอกว่ายังมี
คือถ้าคุณต่อไปเนี่ยสัญญาณมันก็จะอ่อนลงไม่
อ๋อ
แรงเหมือนเดิมนี่นะ
<laughs>
มันเกิดอาการอ่อนแรง
อ๋ออย่างนั้นเหรอคะ
เนื่องใช้การมานานและสัญญาณเนี่ยใช่ไหมมันยานไง
โอ้ยตายละ มันยาน
สัญญาณแล้วมันยานลงยานลงใช้นานมันยิ่งยานยิ่งยานใช่มันยิ่งยานลงไง
มันเอื่อยเลยใช่ไหมมันเอื่อย ยิ่งยานลง
มันก็ไม่เข้มข้นไม่ตึงเหมือนแต่ก่อน
อันเนี่ยคนก็วิจารณ์เยอะ
ฉะนั้นน่ะ ถ้าคุณหูตึงก็มีปัญหาแน่นอนละเพราะมันยานลง
จริงๆแต่บ้านเราก็ไม่แบบนะ
คือเขามีการเอาเปรียบผู้บริโภคตลอดเวลาเราไม่งั้นจะรวยได้ไงคุณจะรวยอย่างเดียวคุณต้องเงินจากผู้บริโภคใช่ไหมไม่ทุกอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
บางคนเขาบอกว่าเขาใช้อยู่เนี่ยเคยจ่ายเดือนละ300เอาจ่ายไปจ่ายมาตอนนี้จะพันแล้วนะมันไปยังไงก่อน
จริงเหรอ
มันก็มีว่า อาจจะไปเปิดรับบริการโดยไปกดถูกอะไรหรือเปล่าหรือ
เฮ้ยทำไมของผม
ไม่ได้เลือกแพ็กเกจเดิมแล้วไปเลือกแพ็กเกจใหม่
ทำไมบิ ลล่าสุดมันขึ้นมาเยอะแยะวะของผม
<laughs> คุณพี่นี่ชีวิตส่วนตัวมาก <laughs> ชีวิตส่วนตัวมาก
อะ
ชีวิตส่วนตัวมากเลย
เฮ้ยทำไม
มีปัญหาว่าเดี๋ยวเชิญไปคุยกับกสทช.
ขึ้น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 
นะ ขึ้นใช่ไหม
ขึ้นขึ้น
บางคนเขาบอกว่าพอมันเหลือน้อยๆอย่างเงี้ยสัญญาณมันน้อยเขาก็ต้องปรับให้มันแรงขึ้นก็ต้องเสียตังค์เพิ่มใช่ไหมมันเหมือนถูกบังคับไปโดยปริยาย
คือชีวิตเราไม่มีทางเลือกนะถ้าคุณคิดค่าไฟที่บ้านคุณแพงคุณต้องไปเที่ยวต่างจังหวัดให้ค่าไฟมันลดลงไง
ทำไง ฮะ มันช่วยเหรอคุณพี่
<laughs> ไปนอนตามโรงแรมต่างจังหวัดเนี่ยแล้วค่าไฟที่บ้านจะลดลง
แล้วไปจ่ายค่าโรงแรมแทน
ใช่
นะ artificial intelligence
ไม่ มันเป็นทางลดค่าไฟคือคุณต้องไปอยู่บ้าน
อ๋ออ๋ออ๋อเออเออ
คุณ คือคุณต้องมาอยู่บ้านคุณต้องไปที่อื่นคุณไปนอนโรงแรมต่างจังหวัดหรือที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ย
เออ เกิดภาวะ AI ขึ้นมาเลยเออนะเออฉลาดเทียมขึ้นมาเลย
แล้วค่าไฟที่บ้านคุณจะลดลง เนี่ยพอ ใช้วิธีนี้ละดีสุดแล้ว <laughs> เออใช้ไฟคนอื่นแทนไง
<laughs> ไปจ่ายค่าโรงแรมแทน ปวดหัวเลยอ่ะ อุ้ยตายละ
ให้คนอื่นจ่ายค่าไฟแทนเห็นไหม
เออเออเออนะ
ค่าไฟบ้านเราลดลง
เออเอาตามนั้นนะ
เออ
วันนี้ครม.เห็นชอบ5มาตรการในการแก้ PM 2.5 นะคะแต่อันนี้แปลกมาก เขาบอกว่าจะใช้วิธีการตัดเกรด KPI วัดฝีมือผู้ว่า 17 จังหวัดภาคเหนือ
ทำไมอ่ะ
คือเขาไม่ได้กำหนดมาตรการมาว่าจะทำอะไรทำอะไรทำอะไรแต่จะไปกดดันที่ตัวผู้ว่าโดยการตัดเกรด
ถ้าคุณเข้าเผาป่าในประเทศเพื่อนบ้านคุณจะทำไง
อืม
ฮะ
อืม
คุณจะมีปัญญาทำอะไรก็ได้อ่ะ
อืม
ถ้าหากว่าเพื่อนบ้านเนี่ย
ก็ต้องประสานอืม
ข้างบนเนี่ย ลาวหรือพม่าเนี่ยชาวบ้านเขาเผาป่าเนี่ยคุณจะทำไง
อืม อืมอืมอืมต้องประสาน
ประสานอะไร
มันก็ไม่ได้อยู่แล้วเนาะ
ประสานงาเหรอทำไง
เขาไม่ฟัง
คุณจะเข้าไปชนกลุ่มน้อยเขาฆ่าตายห่าบอก
เออนั่นสิ
เข้าไปสิ
ทำไงอ่ะอืม
เดี๋ยวพวกคาราวานยาบ้าไล่ยิงเอาคุณจะไปประสานอะไร
เออเออเออ
เอ
เออ
มันทำไม่ได้คุณจะมาเพราะมันแม้กระทั่งในสิงคโปร์ยังโวยวายเพราะว่าการเผาป่าในอินโดนีเซียควันไฟมันมา
เดี๋ยวมันเข้าใช่ไหม
ลามมาด้วย
อืมอืมอืม
บางปีก็มาถึงหาดใหญ่ด้วยไงแล้วทำไงของวันนี้มันคุณบังคับไฟได้เหรอไฟถ่านภูเขาไฟมาจากนี้ไออินโดนีเซียมาตกที่สิงคโปร์เนี่ย
อืม อืม อืมอืม
แล้วทำไง
ข้ามแดนมา
มันเรื่องธรรมชาติอ่ะกระแสลม
อืม อืมใช่ใช่
คุณอย่าไปทำมันรู้ดีเหนือธรรมชาติอ่ะ
เออนี่เห็นไหม
กินข้าวอิ่มมีอะไรทำเปล่า
<laughs> เขาบอกอย่างนี้บอกว่าได้มีการกำหนดพื้นที่ 17 จังหวัดภาคเหนือกทมและปริมณฑลที่เป็นป่าอนุรักษ์ 10 แห่งป่าสงวน 10 แห่งให้มีการลดปริมาณฝุ่น 50%
คุณไปดูที่ใครเผาป่าเพื่อปลูกข้าวโพด
อุ้ยพูดขนาดนี้ก็บอกชื่อมาเลยดีกว่าบ้างเนี่ย
ชาวบ้านเนี่ยเผาป่า
อ๋อชาวบ้านชาวบ้านชาวบ้านนะ
ชาวบ้านเผาป่าเพื่อปลูกข้าวโพด
อ๋อเอาไปทำอะไรเลี้ยงสัตว์อาหารสัตว์อ๋อ
เป็นอาหารสัตว์ เลี้ยงสัตว์ มันจะข้าวโพดเป็นข้าวโพดแบบสองอย่างเป็นข้าวสาลีข้าวโพดแบบเนี่ยเลี้ยงวัว
เออ
กับข้าวโพด
มันเยอะเยอะมากเลยใช่ไหมคุณพี่
sweet corn เนี่ยเราข้าวโพดที่มันมีลายๆมีอะไรที่เรากินหวานๆนั่นน่ะ
อืมอืม อืม ก็ที่เคยเห็นคือมีเผาอ้อยใช่ไหม
เผาอ้อย
เผาอ้อยน้ำตาลนะโรงงานน้ำตาลอ่า
เผาไร่เลื่อนลอยทำไร่เลื่อนลอยเพื่อปลูกใช่ไหม
เผาข้าวโพดนี่เหรออืม
ก็ปลูกข้าวโพด
อืมอืม
เผาต้นเก่ามันปลูกใหม่
อืม อืม
แล้วเผาหาเห็ดนะ
เผาหาเห็ด
ไม่หาหอกหาเห็ด
<laughs> เออใช่ใช่ใช่ทีนี้เขาบอกต่อนะคะบอกว่าแล้วก็มีการให้ภาคเอกชนเข้ามาสนับสนุนการแก้ปัญหาเพื่อลดข้อจำกัดเรื่องงบประมาณจัดตั้งคณะกรรมการระดับชาติเพื่อนำไปสู่ระดับปฏิบัติในพื้นที่ปรับปรุงกฎหมายที่เป็นอุปสรรคและก็ยกระดับการแก้ปัญหาหมอกควันข้ามแดนจากระดับภูมิภาคอาเซียนไปอยู่ทวิภาคี
ฮะ มีทางเดียวคือปลูกป่าไงปตท.เขาปลูกป่าปีเป็นไม่กี่ไร่หนึ่ง
ปลูกป่ามาซับเอา
ใช่
ซับฝุ่น
เขาปลูกป่าเยอะสิเขาหัวโล้นทั้งหลายแหละคุณบังคับให้เขาเผาป่าเนี่ยคุณบังคับให้ปลูกป่าสิ
อืมอืมอืม
ถ้าเผาป่ายึดทรัพย์เนี่ยคุณจะไปเผาได้ไง
ทีนี้ไอ้เรื่องการประเมินผลหรือ KPI เนี่ยที่เป็นพาดหัวข่าวเนี่ยเขาบอกว่าผู้ว่าทั้ง 17 จังหวัดในการลดค่าการเผา ลงในพื้นที่ป่าสงวนและป่าอนุรักษ์
อันนี้ ความคิดของโฆษกเองเลยเหรอ
อันนี้ความคิดนายก
ฮะ
นายกนะ
มีหน้าล่ะ
<laughs> มันดูประหลาดใช่ไหมหรือว่าไง
มันถึงว่า
<laughs> กำหนด KPI นะ
มันต้องถุงเท้าแดง
KPI นี้เอกชนชอบใช้ใช่ไหมคุณพี่
คือคุณต้องสวมถุงเท้าแดงถึงจะคิดอย่างนี้ได้
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
มันต้องมาจากสมองที่ถุงเท้าแดงถึงจะคิดอย่างนี้ได้
<laughs> เดี๋ยวถุงเท้าอยู่ที่เท้าสมองอยู่ที่หัว
ก็ใช่ไง ต้องสมองที่คิดสวมถุงเท้าแดงถึงจะมาทำอย่างนี้ได้ถึงคิดอย่างนี้ได้
สมองที่ถุงเท้าแดงนะ
สมองที่ต้องสวมถุงเท้าแดงถึงจะคิดอย่างนี้ได้
<laughs> ถึงจะคิดออกนะเขาบอกว่าก็จะต้องมีการลดค่าเผาการเผาในพื้นที่ป่าสงวนป่าอนุรักษ์ลง 50% ส่วนป่าอื่นให้ลดการเผาลง 20% พื้นที่เกษตร
ทำไม
ที่อยู่นอกเหนือ 17 จังหวัด
ไม่ลดลงหมดเลยทำไมไป 20% ทำไม
ทำไมต้องเป็น 20% ไม่รู้นะ
แล้วคุณวัดได้ไง
วัดยังไงก่อนนะ แล้วก็ต้องกำหนดให้ลดค่าเฉลี่ยฝุ่นละอองในภาคเหนือ 40% กทม 20% กลาง 20% โดยที่จะนำไปใช้ในการกำหนดค่า KPI คือวัดการทำงานว่าผู้ว่า 17 จังหวัดที่ อยู่ในพื้นที่ต้นเหตุเนี่ยมีความสามารถในการแก้ปัญหาหรือเปล่าหรือลดได้เท่าไหร่
คือคราวที่แล้วเนี่ยชุดแรกที่มาเนี่ยทางเหนือสะอาดหมดนะแต่มีทางตั้งแต่อ่างทองจนถึงอีสานแดงเถือกหมดเลยไหม
แดงเถือกใช่
ทางเหนือมีสีฟ้าอยู่ คุณเข้าใจในสาระสำคัญถูกต้องหรือเปล่าเนี่ยฮะ ว่าทั้งหมดนี้มันเป็นไปตามฤดูกาล
ก็แปลกมาก แปลกมากที่บอก KPI ตัด KPI เอานะ
คุณมีความคิดยังไงไม่ทราบคุณรู้ไหมว่าใครเผาป่าใครคุณรู้ไหมใครได้ประโยชน์จากการซื้อข้าวโพดขายข้าวโพดคุณรู้ไหม
เออนะ
ไปถามให้เห็นชัดเจนหน่อยนึง
เออนะ
ลงหุ้นในศูนย์การค้าไม่ใช่เหรอ
โอ้ยแต่ละ <laughs>
<laughs> เห็นไหม
เออนะ ตีวงเข้ามา
แล้วก็พวกนั้นก็ไปกินข้าวบ้าน ที่
กินป่ะกินป่ะ
วันรับตำแหน่งไงพวกนั้นก็พวกเดียวกันทั้งนั้นแหละใช่
อยู่ในวงไหมอยู่ในวง พวกเดียวกันพวกเดียวกันพวกเดียวกัน
คุณก็ไปคุยเขาสิ
ทำไม ทำไมไม่คุยในโต๊ะนั้นให้จบ <laughs> จะมาคุยโต๊ะอื่นทำไมอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่ คุณคุยเรื่องคุณกุ้งคุณนั่นแหละ
อุ้ยตาย <laughs> วันนี้นะคะพื้นที่ที่เป็นสีส้มนะก็ยังต่อเนื่องนะคะมากที่สุด3อันดับแรกก็คือสมุทรสาคร 59.2 ไมโครกรัมนะนครปฐม 55.2 ไมโครกรัมแล้วก็ราชบุรี
อันนี้อุตสาหกรรมรู้เลยนะ
49 ใช่พื้นที่ปริมณฑล
ไม่เกี่ยวเรื่องเผาป่านะ
ใช่ใช่
อุตสาหกรรมหมดเลย
โรงงานอุตสาหกรรมใช่ไหม
ใช่
อืมอืม
คือ ในราชบุรีในแถวนั้นน่ะ
อืมโรงงาน
ต้นไม้ ออกลูกออกไม่ออกลูกออกดอกตามผิดปกตามฤดูกาลไงเพราะว่าไอร้อน จากโรงงานต่างๆเนี่ยมันทำให้สภาวะโลกร้อนแปรปรวนเนี่ยทำให้ต้นไม้เนี่ย
อ๋อ อืม อืม
มันผิดปกติไปด้วยไง
อืม
ใช่ไหมแทนที่จะออกลูกออกดอกเนี่ยก็เจออากาศเปลี่ยนแปลง
ใช่ใช่ อืม
ทั้งฝุ่นทั้งควันพิษด้วย
อืมอืม
ความร้อนด้วยไอร้อนอ่ะ
อืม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  ก็เนี่ยพื้นที่อุตสาหกรรมทั้งนั้นน่ะอันนี้จริงๆต้องไปดูเรื่องของการตรวจการปล่อยควันออกจากโรงงาน
ไปดูที่ว่าทิศทางลมมันไปทำให้อะไรลิ้นจงลิ้นจีไม่ออกอ่ะ
อืม
ใช่ไหม
อืมอืมอืมค่ะ นะอ่ะแล้วฝั่งนี้เขาไม่เผาอ่ะพี่
ไหน
เนี่ยราชบุรี
มันไม่มีป่ามีป่าไหนเล่า
เขาทำอ้อยทำเอ้ยอะไรบ้างไหม
ก็ มันเคยมีแล้ว
ต้องไปสุพรรณนะฝั่งนู้นเออ
ไม่เคยมีแล้วสุพรรณพอมีแต่ไม่เคยมีแล้วเท่าไหร่มีโน่นเมืองกาญนะไม่ใช่เหรอ
อืม เออเมืองกาญ
มีโรงงานน้ำตาลที่โน่น
ใช่ใช่ เอออ่ะ
แถวแม่น้ำแม่กลองเมื่อก่อนเน่าประจำเลยเน่าทุกฤดูกาลไม่ใช่เหรอใช่ไหมโรงงานน้ำตาลใช่เทโมลาสลงมาเทอะไร
จากไอโรงงานน้ำตาลนะอืม อืม
น้ำเสียลงมาเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีแล้วล่ะ
อืม อืม
ถือโรงงานเจ๊งหมดแล้วมันก็ไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกันพรุ่งนี้นะคะศาลรัฐธรรมนูญนัดไต่สวนพยานคดีคุณพิธาถือหุ้นสื่อ เขาก็จะให้เฉพาะผู้เกี่ยวข้องรับฟังนะแต่ ก็บอกไม่มีความเคลื่อนไหวเรื่องการเข้าไปป่วนนะไม่มีมาตรการเพิ่มมาตรการเข้มแต่อย่างใด ก็เดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นยังไงแต่ให้เฉพาะคนเกี่ยวข้องเข้าไปฟังก็เป็นอีกหนึ่งคดีใหญ่ที่หลายคนจับตามองเรื่องของกรณีคุณพิธาถือหุ้นสื่อว่าไต่สวนเนี่ย บรรยากาศมันจะเป็นยังไงคนก็นึกย้อนไปถึงตอนที่ไต่สวนคดีของธนาธรไง ถือหุ้นน่ะตอนนั้นน่ะ หุ้นสื่อเหมือนกัน พิธาจะเริ่มพรุ่งนี้ส่วนพรุ่งนี้อีกคดีหนึ่งเราขอแวะไปแบบว่าบ้านๆหน่อยนะรู้สึกพรุ่งนี้ก็จะมีคดีของลุงพลด้วยไหมคุณพี่ คนก็จะจับตานะ เจ้าพ่อดราม่า
พรุ่งนี้มีคดีพันธมิตรด้วยไม่ใช่เหรอ ล็อตสองล็อตสองกลุ่มสองอ่ะ
มีพรุ่งนี้ด้วยอ๋อแล้วสองเหรอฮะ พรุ่งนี้คือนัดพร้อม
อ่า
นัดพร้อมก็ต้องนัดฟังคำพิพากษาอีกที
อืม
ใช่ไหมก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้มีคดีใหญ่ๆหลายคดีในวันพรุ่งนี้นะคะ รวมไปถึง อื่นๆอ่ะเรา56แล้วก็ยังไงเดี๋ยวคงจะได้ตามนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาติดตามกันว่าคดีสำคัญ
ลุงพลนี่คดีพิพากษาเลยใช่ไหม
ใช่เขาเลื่อนมาแล้ว
โอ้
คนคืออยากรู้ว่าเด็กหายไปยังไง
เดี๋ยวนี้ยังดังอยู่ป่ะ
เด็กเสียชีวิตยังไง
ลุงพลยังดังอยู่ไหมเดี๋ยวนี้ยังดังอยู่ไหม
ไม่ดังแล้ว
มีช่องไหนไปอุ้มอยู่ไหมตอนนี้ยังมี
ไม่มีเขาก็ได้
ใครไม่ติดตามเลยลุงพลจะ
คุณพี่ไม่รู้เลยเขาไปว่ายน้ำล่าเสียแป้งกันหมดแล้วจะมาเลยลุงพลอยู่อีกอะ
ก็นั่นไง คือไม่หมดแล้วครับไม่เอาแล้วอ่ะเดี๋ยวคดีลุงพลนี่เมื่อก่อนเห็นตามล่า
เขาไปว่ายเขา
ลุงพลตดขี้เยี่ยวเขายังรู้หมดเลยก่อน
เขาไปว่ายน้ำจำลองการใช้ชีวิตเสียแป้งมีเอาไก่ดุกไก่สุกไก่ดิบมันจำลองกินด้วย เขาเปลี่ยนเรื่องแล้วตัวละครใหม
อันนี้เป็น
่
artificial intelligence
<laughs> Artificial Intelligence
นะ
ความฉลาดเทียมในวงการสื่อ
เออใช่ใช่ใช่
<laughs> เอาละหมดเวลาละไปกันก่อนนะคะเจอกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พักร้อนก็เป็นเรื่องธรรมชาตินะ ทั้งข้าราชการทั้งผู้ใหญ่ทุกคนเนี่ยเวลาทำงานก็สามารถจะลาพักร้อนได้ ผมว่าไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับถ้าใครทำงานป่วยไข้พักลากิจลาพักร้อนหรือจะลาป่วยมันทำได้ทั้งนั้นน่ะ